อย่าเอาแต่แต่งตัวสวย แต่ไม่ช่วยพ่อแม่ทำอะไร อย่าเอาแต่ตามผู้ชาย ไม่ได้สนใจว่าพ่อแม่ จะเหนื่อยขนาดไหน หันกลับมามองความจริงนิดนึงลูก วันนี้ หนูอาจจะกำลังมีความสุข หนูอาจจะกำลัง มีชีวิตที่เป็นอิสระ มีแฟนก็อยากอยู่กับแฟน อยากทำงาน อยากมีเงินเดือนเป็นของตัวเอง แล้ววันนี้ มีความสุขดีไหมคะ ชีวิตมันราบรื่น รู้สึกว่า มันอิสระ อย่างที่เราคิดหรือเปล่าคะ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ลองหันหลังกลับ มาดูชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อกับแม่หน่อยไหมคะ ว่าตอนนี้ เขาทำงานอะไร เขาทำกิจการอะไร แล้วเขาเหนื่อยไหม เขายังต้องต่อสู้ดิ้นรน หรือยังแบกภาระอะไรไหม ถ้าคิดว่าจะเป็นลูกที่ดี อยากจะ ทำงานหาเงินเอามาช่วยพ่อกับแม่ อยากให้มาดูว่า เราต้องเอาแรงมาช่วยพ่อแม่ก่อนไหมณ เวลานี้ ถ้าแม่ยังเหนื่อยพ่อยังเหนื่อย หาเงินคนเดียวทำงานคนเดียว หรือว่ายังเดือดร้อนต้องไปจ้างลูกน้อง มาช่วย และบางครั้งคนหายากสมัยนี้ลูกน้องไม่ใช่หาง่าย พอไม่มีก็ต้องเหนื่อยต้องทำเอง เพราะฉะนั้น กิจการของพ่อแม่ ที่เขาทำมันจะรอดไหมมันจะเติบโตไหม มันดีกว่าไหม ถ้าลูก จะสละเวลา จากการติดผู้ชาย นะคะแล้วก็เอาเวลาที่ สวยๆเลิศๆเชิดๆนะคะ สวยๆไปวันๆ นะเอาเวลาตรงนั้นมาแบ่งเบาภาระมาช่วยแม่ช่วยพ่อทำงานดีกว่าไหมคะลูกมาช่วยจัดการมาช่วยจัดระเบียบ นะมาช่วยทำความสะอาด มาช่วยบริหารการจัดซื้อดูแลกิจการมันจะได้เติบโตก้าวหน้า นะคะเพราะบางทีกิจการพ่อแม่ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ ทำไมถึงไม่ทำล่ะคะ?